สวัสดีค่ะ วันนี้ที่ฉันยืนอยู่ที่งาน Inspired Home Show นะคะ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นในวันที่ 4 ถึง 6 มีนาคมนะคะ ค่ะ เรากำลังจะเข้าไปชมที่งานกันนะคะ
งาน Inspired Home Show เป็นงานแสดงสินค้าของใช้และของตกแต่งภายในบ้านที่มีศักยภาพและใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอเมริกาเหนือ จัดโดยสมาคมสินค้าเครื่องใช้ภายในบ้านนานาชาติ หรือ International Houseware Association โดยปีนี้จัดติดต่อกันเป็นครั้งที่ 96 มีผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมเข้าร่วมออกคูหาทั้งสิ้นราว 1,600 ราย จากทั้งในสหรัฐและต่างประเทศ มีผู้ร่วมเข้าชมงานทั้งสิ้นราว 30,000 ราย จาก 125 ประเทศทั่วโลก ภายในงานแบ่งพื้นที่จัดแสดงออกเป็น 3 อาคาร ได้แก่ อาคารทิศใต้ อาคารทิศเหนือ และอาคารศูนย์ริมน้ำ รวมพื้นที่จัดแสดงเกือบ 1 ล้านตารางฟุต
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่อาคารเซาท์นะคะ ค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ในอาคาร South Building นะคะ ซึ่งเป็นอาคารที่จะเป็นของใช้ในครัวเรือน แล้วก็ของใช้ตกแต่งบ้านค่ะ
ภายในพื้นที่ดังกล่าว พบผู้ประกอบการไทยบริษัทโอเชียนกลาสร่วมจัดแสดงสินค้าด้วย ส่วนอาคารทิศเหนือจัดแสดงสินค้าสำหรับการจัดเก็บภายในบ้าน สินค้าออกแบบ รวมถึงคูหาประเทศต่างๆ อาทิ ตุรกี เกาหลี โคลัมเบีย ญี่ปุ่น ฮ่องกง อินโดนีเซีย ไต้หวัน และประเทศจีน เป็นต้น
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อาคาร Lakeside Center Building นะคะ ซึ่งเป็นอาคารที่จัดแสดงสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ของใช้ในบ้านอัจฉริยะค่ะ สำหรับความพิเศษในปีนี้นะคะ The Inspired Home Show ได้มีการร่วมมือกับ The Travel Group Association จัดแสดงสินค้าสำหรับการเดินทาง ซึ่งจัดในอาคาร North Building ซึ่งเรากำลังจะไปชมกันค่ะ ค่ะ สินค้าสำหรับการเดินทางนะคะ ก็จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ ปีนี้ก็มีผู้ประกอบการไทยนะคะที่มาเข้าร่วมชื่อบริษัทบ้านไทย LLC นะคะ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดแสดงกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ เช่น การจัดแสดงแนวโน้มสินค้าที่น่าสนใจ หรือ Product Showcase การสาธิตการปรุงอาหารโดยเชฟผู้มีชื่อเสียง และแนวโน้มสีที่ได้รับความนิยมโดยสถาบันแพนโทน
สินค้าแพนโทนในปีนี้นะคะ 2023 นะคะ คือสี Viva Magenta ค่ะ
โดยรวมบรรยากาศของงานในปีนี้ค่อนข้างเงียบเหงาเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้าที่จะเกิดวิกฤตการแพร่ระบาด โดยปัจจัยด้านสภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศสหรัฐเองเป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลกระทบทำให้เกิดการชะลอตัวในช่วงครึ่งปีแรกปีนี้ อย่างไรก็ตามคาดว่าอุตสาหกรรมจะเริ่มฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลัง เป็นที่น่าสังเกตว่าในปีนี้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมหลายรายได้นำสินค้าเทคโนโลยีนวัตกรรมทันสมัยที่น่าสนใจมาร่วมจัดแสดงภายในงานด้วย เช่น สินค้าเครื่องทำน้ำดื่มภายในบ้าน สินค้าดูแลทำความสะอาดภายในบ้านอัจฉริยะ และสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน เป็นต้น สินค้าของใช้ของตกแต่งบ้าน รวมถึงสินค้ากระเป๋าเดินทางไทย ยังคงมีโอกาสขยายตัวในตลาดสหรัฐอีกมาก การเข้าร่วมออกคูหาประชาสัมพันธ์สินค้าศักยภาพใหม่ๆของไทยในตลาด เช่น สินค้าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สินค้า BCG และสินค้าสำหรับบ้านอัจฉริยะอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยสร้างการรับรู้สินค้าไทยในกลุ่มผู้บริโภคในตลาด และช่วยให้สินค้าไทยสามารถเจาะตลาดได้มากขึ้นในอนาคต กำหนดการจัดงานครั้งต่อไป ระหว่างวันที่ 16-19 มีนาคม 2567 ณ ศูนย์การแสดงสินค้า McCormick Place นคร Chicago รัฐอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา